สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ คุณคือคนที่ถูกเลือกนะคะ คลิปนี้ก็จะ special นิดนึง เพราะว่า เฟิร์ส <coughs> ใช้ไพ่ Oracle ที่ไม่ได้ใช้มานานมาก ไพ่เนี่ยจะมีสำรับนี้เนาะ เดี๋ยวโชว์ก่อน ก็จะมีสำรับนี้ Lightworker Oracle สำรับเนี้ยใช้ตั้งแต่แบบเมื่อก่อนนานมากแล้วนะคะ ก็เราก็ไม่ได้หยิบอีกเลย เพราะว่าคำแปลเหมือนมันยาวอะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งนี้เฟิร์สสับแล้วก็เปิดทิ้งไว้นะคะ แล้วก็มี Energy and Spirit Oracle สำหรับนี้ แล้วก็ สำหรับนี้นะคะ ที่เป็น Oracle เปิดเพิ่มให้ อาจจะแบบอ่านแบบงงๆ เดี๋ยวก็ลองดูนะคะ อันดับแรกเรามาเช็ค Energy กันก่อนดีกว่า พลังงานของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ แอะแอะแอะอย่าพึ่งสิ ขอใช้ไพ่สำหรับนี้ก่อนนะคะทุกคน Card of Time มาดูกันว่าเลขที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีหรือว่า วันเกิดเนาะ วันที่ตรงกับคุณนะคะ มีอะไรบ้าง ใบแรกนะคะ วันอาทิตย์ เลข1ก็ได้ เลข4ค่ะ สุ่มนะ เลข10 วันที่10 วันอังคารค่ะ วันจันทร์ จะครบวันอยู่แล้วนะ ราศียังไม่ออกเลย แล้วก็ Cancer กรกฎ โว้ ไม่ธรรมดา แล้วก็ Capricorn นะคะ ราศีมังกร ราศีตุลค่ะ แล้วก็ราศีมีน แล้วก็เลข2จ้ะ โอ้ยเชื่อไหมว่า ตรงกับเฟิร์สหลายหลายอันมากเลย <laughs> แต่อันนี้ก็มันก็บอกไม่ได้แบบชัวร์ๆเนาะทุกคน เฟิร์สจะบอกว่าอันนี้ก็คือเหมือนเปิดเล่นๆเฉยๆ ถ้าตรงก็แสดงว่าอาจจะมีพลังงานของคุณอะเกินแบบ 50% อะ อย่างนี้ก็ได้ โอเค เรามาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลยเนี่ย ตรงนี้สำคัญที่สุดคือ energy ตรงหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ตรงก็ฟังเล่นๆก็ได้ หรือว่าจะฟังแบบเป็นเขาเรียกอะไรอะ เรื่องเล่านิทานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ โอเค energy ในช่วงนี้ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนเฟิร์สอยากจะขอบคุณมากๆเลยนะ กับทุกๆคอมเมนต์น่ะ หลายๆคอมเมนต์น่ะ บางทีแบบเฟิร์สอ่านแล้วเฟิร์สแบบ มันเหมือนได้รับพลังกลับอะเฟิร์สแบบว่ามาส่งพลังงานใช่ไหม ปกติอะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เฟิร์สรู้สึกแบบหมดแรงมาก อ่านไปก็แบบเหมือนไม่ค่อยมีแรงใช่ไหม แต่พอเนี่ยรอบเนี้ยกลับมา มันเหมือนมีแรงกระตุ้นบางอย่าง แล้วพอได้อ่านคอมเมนต์อะ มันยิ่งมีแบบกำลังใจฮึดขึ้นไปอีกอะทุกคนนะคะ ก็อยากให้แบบทุกคนคอมเมนต์เยอะๆ ถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็หัวใจก็ได้ กดหัวใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยสำหรับการ support ไม่ว่าจะเป็นการ donate ช่องทางไหน หรือว่าจะเป็นการกด super thanks ก็ได้ หรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะคะ เหมือนตอนเนี้ย คนที่สมัครสมาชิกช่องเฟิร์สน้อย เฟิร์สก็เลยไม่รู้ว่า ยังไม่มี plan ว่าจะทำอะไรในช่องสมาชิกนะคะ โอเค อ่านได้ละ <laughs> มา ไปแรกนะคะ The High Priestess ทุกคน เนี่ย คุณคือคนที่ถูกเลือกจริงๆนะ ไพ่ใบนี้คือเรื่องของ Sense Intuition คือแรงมากนะคะ เป็นคนที่แบบมีของเก่าของเดิม องค์ความรู้มากมาย คือจะบอกว่าใบนี้เนาะ มันเป็นใบที่แบบเหมือนคนเป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบ เรื่องอะไรที่มันเหนือธรรมชาติอะ เชื่อเรื่องพลังงานก็ได้อะ เชื่อเรื่องพลังงาน กฎแรงดึงดูด จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีจริงอะไรเงี้ย แล้วก็เชื่อเรื่องของแบบเส้นสายของพลังงาน เรื่องของจิต พลังจิตอะไรเงี้ย เป็นคนที่มีพลังจิตเยอะเหมือนกันนะคะ หรือไม่ก็แบบเหมือนมีของเก่าของเดิมอยู่แล้ว เมื่อถึงวาระ เฟิร์สพูดเลยว่า มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นคุณนะคะ ตอนแรกคุณอาจจะแบบสมมติถ้าเรายังไม่ได้เข้าเส้นทางของการตื่นรู้ เรายังไม่ตื่นเลย เราแบบใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเวลามีปัญหาเข้ามาก็เป็นทุกข์อะไรเงี้ย อันนี้มันเป็นปกติ แต่เมื่อไหร่ที่ตื่นขึ้นปุ๊บนี่แหละ ของเก่าของเดิมคุณจะมาแบบหลั่งไหลมาเลยอะ แต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่ละคน บางคนแบบคุณกลับมา สมมติไม่ใช่สิ บางคนคุณนั่งสมาธิ แล้วเซนส์ดีขึ้น สัญชาตญาณ intuition แบบแรงขึ้น ตัดสินใจอะไรได้อย่างเฉียบขาด เด็ดขาด นะคะ หรือถ้าอีกในแง่มุมของอะไรที่มันเหนือธรรมชาติเนาะ ก็เรื่องของตาทิพย์ ตาทิพย์ หูทิพย์อะไรเอ่ย อันนั้นก็มันเป็นเหมือนแบบ เป็นเรื่องของแสงสีเสียงอะที่มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมี แต่ว่าถ้ามีก็แสดงว่าแบบเหมือนของเก่าของเดิม คุณมีของเก่าของเดิมอยู่แล้ว หรือว่าจริงๆแล้วอะ ถ้ามันไม่จำเป็นเนาะ เฟิร์สขอแบบตัดพูดไป แต่ว่าคุณอะ เป็นไปได้นะว่ามีของเก่าของเดิม แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าแบบคุณอยู่ในสายเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม หรือแบบรู้สึกว่าอยากนั่งสมาธิอะไรเงี้ย การทำสมาธิมันเป็นเรื่องของสากลเนาะ มันเป็นการอะไรล่ะ พูดไม่ถูกอะทุกคน มันเป็นสากลอะคือมันนั่งได้ทั่วโลกเดี๋ยวนี้เขานั่งกันเยอะแล้วอะเพื่อแบบปรับ energy เรา เคลียร์ energy เก่าๆอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบเป็นการ self love อย่างหนึ่งอะไรใดๆ แล้วก็รักษาสุขภาพจิตด้วย ฝึกจิตของเราด้วย มันได้หลายต่อหลายอย่างมาก แล้วก็เพื่อความคิดสร้างสรรค์ด้วย ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนักสร้างสรรค์ กำลังที่จะแบบกระทำอะไรก็ตามอะเฟิร์สรู้สึกว่าเนี่ยแหละ มันเป็นจุดเริ่มต้นอะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะแบบเปล่งประกายอะนะคะ ใบที่2นะคะ Two of Swords เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่าง คุณในชีวิตตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันนะ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณอาจจะกำลังมี2ทางเลือก กำลังที่จะตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ หรือไม่เลือกก็ได้นะคะ เพราะว่า2ดาบเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ ฉันยังตัดสินใจไม่ได้อะ ฉันยังไม่กล้าไปต่อ ฉันยังไม่กล้าจบกับเรื่องนี้อะ ฉันอยากปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อน ไม่กล้าเปลี่ยนแปลง กลัวการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันเนาะ หรือในอดีตก็ได้นะคะ หรือ เฟิร์สคิดว่ามันไม่น่าใช่อนาคตอะ มันน่าจะเป็นแบบอดีตกับปัจจุบันมากกว่า แบบฉันไม่เลือก ฉันแบบไม่กล้าตัดสินใจ ฉันยังกลัวบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างในใจลึกๆอะไรเงี้ย มันยังมีความกลัว เพราะฉะนั้นนะคะ เหมือนสำรวจเลยตอนเนี้ย ว่าเรากำลัง อยู่เนี่ย เราอยู่ตรงทางแยกแล้วอะเราอยู่ตรงทางแยกแล้ว เราจะทำยังไงดี ขอให้เชื่อมั่นนะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็ตามอะ ขอให้เลือกแบบอะไรที่มันแบบดีกับเรา เป็นที่มันเป็นผลดีต่อเราในระยะยาวนะคะ อย่าคิดแค่ว่าแบบตอนเนี้ย ให้มันแบบตัดสินใจทางนี้ดีกว่า เพื่อให้มันผ่านไป เพื่อให้มันแบบ ให้แบบ เนาะ <chuckles> อธิบายไม่ถูกทุกคน แต่ว่าคิดว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ โอเค เอา เมื่อกี้เห็นแวบๆ แหม มีผิด แล้วก็ Ace of Cups อู้ สุดยอด มีอะไรแน่นอนนะที่ทำให้คุณใจฟู มันเป็นเหมือนการรักตัวเองก็ได้ หรือว่าการเติมเต็มให้กับตนเอง คุณรู้แล้วว่าอะไรคือความสุขของคุณน่ะ คุณแบบเหมือนมีทางแล้วนะ จากที่ Two of Swords ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นไพ่อดีตก็ได้ หรืออาจจะเป็นปัจจุบันที่ เนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นอนาคตก็ได้ ที่คุณกำลังจะก้าวไปสู่แบบความสุขที่มันแท้จริงอ่ะ อาจจะเป็นความแบบเบิกบานใจ ความสงบสุขในชีวิต อิสรภาพก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกใหม่ๆ การเติมเต็ม การเติมเต็มจากตนเองก็ได้ เพราะอันนี้เราไม่ได้เปิดเรื่องความรักเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ fulfill อ่ะ มีความ fulfill รู้สึกใจฟู มันจะมีเรื่องอะไรเข้ามาแน่นอนที่ทำให้คุณใจฟูที่ทำให้คุณรู้สึกดีไม่กับตัวเองก็แบบจากสถานการณ์ภายนอกเข้ามาเป็นข่าวดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ากับตัวเองก็คือแบบเหมือนรักตัวเองมากขึ้นรู้แล้วว่าชอบอะไรรู้แล้วว่าความสุขของเราคืออะไร นะคะประมาณนี้ แล้วก็ Eight of Swords เหมือนมีพลังงานบางอย่างไม่ใช่มีพลังงานบางอย่างดิมีบางพลังงานที่แบบ ยังหาทางออกไม่ได้นะส่วนน้อยละกันส่วนน้อยที่ยังหาทางออกไม่ได้จากความกังวลจากความคิดของตนเองอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนคุณปิดกั้นตนเองไว้อ่ะมันเหมือนมีพลังงานของความแบบกังวลหรือมีความร้อนใจก็ได้คิดแบบวนไปวนมาอะไรเงี้ยจะหาทางออกเรื่องนี้ยังไงดีคิดไม่ออกนะคะแปดดาบมันเป็นการพันธนาการตนเองไว้ เหมือนแบบไปไหนไม่ได้เอาดาบมาปักแบบรอบตัวเลยแปดมุมอะถ้าเกิดเป็นไพ่สำหรับธรรมดาจะเห็นภาพชัดกว่านี้นะคะเนี่ยเหมือนแบบเอาดาบมาปัก8มุมแล้วก็แบบ เหมือนปิดกั้นตนเองไว้อะไม่ให้ตัวเองแบบได้เข้าใจเรื่องนี้หรือว่าคุณน่ะไม่ได้ทำเองหรอกไม่ได้ปิดกั้นตนเองหรอกแต่ว่า เหมือนแบบ ติดกับดักทางความคิดก็ได้หรือว่าปิดกั้นตนเองก็ได้นะแบบเหมือนบางทีอะข้างในใจลึกๆอะมันรู้แล้วอะมันควรจะทำยังไง เหมือนข้างในใจลึกๆแล้วรู้ว่าควรตัดสินใจยังไงแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง แต่แบบก็ยังไม่แน่ใจ ข้างในรู้แล้วนะแต่มันมีความไม่แน่ใจไม่มั่นใจอยู่ ที่แบบมาคอยแบบปิดกั้นโอบล้อมคุณอยู่เนี่ยไอ้ความไม่มั่นใจหรือความกลัวก็ตามนะคะไอ้ความกลัวเนี่ยเฟิร์สจะบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยยิ่งถ้าเรามีความกลัวมากเท่าไหร่เราจะไม่กล้าทำอะไรเลยเราจะรู้สึกว่าแบบเราตัวน้อยอะเราตัวเล็กตัวน้อยอะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวสิ่งใดบนโลกใบนี้เลย อันเนี้ยคำเนี้ยเฟิร์สพูดเลยว่าเฟิร์สก็ไม่ได้พูดเองนะคำเนี้ยเป็นคำที่ คุณแม่เหมือนท่านปฏิบัติมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วอะฝึกจิตฝึกอะไรเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วเวลาที่เขาแบบเวลาที่ท่านแบบสื่อสารอะไรเงี้ยท่านก็จะ คุยผ่ะแบบเขาเรียกอะไรอะใช้ จิตออกมาพูดอะเหมือนพูดออกจากจิตอะมันมีแบบพูดออกจากใจพูดออกจากจิตอันนี้เหมือนจิตแบบจิตสู่จิตจิตต่อจิตเลยแล้วท่านก็แบบเหมือนได้แบบอบรมสอนคำสอนมาเวลาที่แบบเหมือนเฟิร์สอะใช่ไหมเฟิร์สจะบอกว่าตัวเฟิร์สก็มีความกลัวเหมือนกันกลัวที่จะสำเร็จอะไรเงี้ยมันมีนะอันนี้เฟิร์สฟังครูเงาะมาไม่รู้ว่าจะรู้จักครูเงาะหรือเปล่านะเห็นคลิปผ่านๆมีแบบกลัวความสำเร็จ กลัวความล้มเหลวเฟิร์สไม่รู้ว่าเฟิร์สกลัวอะไรแต่เฟิร์สรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันแบบ มันเหมือนมันไม่ได้คิดสองอย่างอะมันมีหลายความกลัวแต่ละคนเนาะมันเหมือนมันฝังอยู่ซึ่งอันนี้มันก็จะแต่ละคนก็มีวิธีการจัดการเนาะหรือไม่ก็เดี๋ยวคุณจะหาทางเจอไอ้เรื่องของแบบการ ไม่กลัวเราเนี่ย การเอา implant ออกหรือเอาความกลัวออกอะ เห็นบางคลิปเนาะ เฟิร์สดู YouTube เหมือนกันนะ ความกลัวกับ implant อะ มันน่าจะอันเดียวกันไหมนะคะ ถ้าใครแบบรู้ตอบมาคอมเมนต์หน่อยนะคะ เนี่ยเวลาที่เราจะแบบเอาความกลัวนี้ออกอะ มันจะเหมือนแบบ มันเหมือนไอ้ความกลัวเหล่าเนี้ย มันเหมือนมีทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าแบบบางคนมีนะ เฟิร์สรู้สึกว่ามีทุกคน แล้วไอ้ความกลัวเหล่าเนี้ย มันจะปิดกั้นเรา ขออีกใบหนึ่ง Five of Swords ใต้สำรับเป็นอะไร The Moon เอาจริงๆมันเหมือนลึกๆอะ ในจิตใต้สำนึกของคุณอะ มันมีความกังวลอยู่ มีความกังวลบางสิ่งบางอย่างอยู่อะ คุณอาจจะไม่ได้แบบไปสนใจไอ้ตรงนั้นอะ ไอ้พลังงานตรงนั้นอะ คุณแบบคิดว่าแบบ เฮ้ย ฉันไม่กังวลเลยดีกว่า เหมือนบางทีเหมือนแบบพยายามหลีกหนีอะ หลีกหนีความกังวลนี้อะ เหมือนแบบคุณอาจจะคิดว่ากังวลไปก็ไม่ได้อะไร มันมีการต่อสู้กับตนเองนะ เฟิร์สรู้สึกว่าแบบเหมือนคุณกำลังทำงานหนักอะกับตนเองอะ อยู่กับตนเอง ใช้เวลากับตนเองแบบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ The Moon นี้เนาะ The Moon นี้ก็เกี่ยวกับแบบจิตวิญญาณเนาะ เกี่ยวกับความฝันก็ได้ ช่วงนี้ลองสังเกตความฝันดู อีกอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงนี้ลองสังเกตเรื่องของความฝันดู ความฝันอาจจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณก็ได้ ถ้าแบบฝันแล้วจำได้อะ จดไว้เลยทุกคน มันจะมี keyword สำคัญบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องของความกังวลต่างๆ มันจะคลี่คลาย หลังจากเนี่ย คุณดูคลิปเฟิร์สจบไปอะนะคะ คุณดูคลิปเฟิร์สจบไปหรือว่า อาจจะมีทรายบางอย่างก็ได้ ที่ทำให้คุณแบบได้รู้นะคะ โอเค สำหรับพลังงานเหรอ แป๊บนึงนะ โอเค พลังงาน อุ๊ย อ่านนานอยู่นะเนี่ย เก็บอันนี้ก่อนนะ เฟิร์สขอเก็บอันนี้ก่อนนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเปิดไพ่นี้ที่เฟิร์สอ่านไว้ ที่เฟิร์สไอ้นี่ไว้ ไพ่ใบนี้มันเป็นการเหมือน unplug from mass consciousness เหมือนถอดจิตสำนึกมวลชนอะ เหมือนแบบ อันนี้เรื่องของรู้ปะ เป็นเรื่องที่เฟิร์สเพิ่งอ่านไพ่มาเมื่อกี้เลยเรื่องของความกลัว ความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อเดิมๆ ที่มันยังฝังอยู่ หรืออีกอย่างทางพุทธเรียกว่าอวิชชา อวิชชาที่แบบเป็นความเชื่อที่ผิด เราคิดว่าแบบ เฮ้ยเนี่ย เรื่องความไม่รู้อะ ความไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์สขออ่านความหมายใน iPad ที่เฟิร์สถ่ายรูปไว้นะ ใบนี้ก่อนนะคะทุกคน ใบนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวนะ มันจะยาวมากเลยนะ เฟิร์สไม่รู้ว่า เฟิร์สใช้ translate แปล โอเค ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ จะพยายามแบบให้อ่าน แปลอีกเขาเรียกอะไร สรุปจากตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจมากที่สุด ใบเนี้ยก็คือเหมือนแบบ unplug ถอดปลั๊กออกจากจิตสำนึก ก็เหมือนแบบ เหมือนเป็นการแบบหลุดออกจากกรอบเดิมๆ หลุดออกจากความเชื่อเดิมๆ ที่เราเคยเชื่อแบบผิดๆ ความไม่รู้ของเราต่างๆนะคะ แล้วก็ความหมายเขาบอกว่า มีระบบความเชื่อที่ตั้งอยู่บนความกลัว ความสงสัย เอาจริงๆนะเหมือนคุณน่ะกำลังจะหลุดออกจากสิ่งที่ จากสิ่งแบบเก่าๆเดิมๆอ่ะอาจจะแบบออกจากแบบสังคมเดิมๆก็ได้นะ ไปเจอสังคมใหม่ๆที่แบบเขาศึกษาเรื่องเนี้ย เรื่องของการแบบ เรื่องของแบบการตื่นรู้ คุณอาจจะได้เคยได้ยินคำว่า Light Walker แน่นอน เพราะไพ่สำรับเนี้ยเป็นชื่อว่า Light Walker นะคะ เป็นไพ่ของชาวแสงทั้งหมด แล้วก็ไม่บังเอิญเลยที่คุณเปิดเจอคลิปนี้จริงๆ เพราะเฟิร์สตั้งใจมากๆที่จะแบบอ่านแบบตรงนี้ให้มันละเอียดที่สุดนะคะ แล้วก็ ใบนี้เขาบอกว่าหากคุณยืนหยัดดำเนินชีวิตตามความจริงของคุณ คุณจะ เอาใหม่นะ คุณจะหลงทางและโดดเดี่ยว ถูกดูหมิ่น หรือแม้กระทั่งถูกทำลาย คุณกำลังถูกชี้นำให้ตัดขาดจากระบบ เหมือนประมาณว่าแบบ เหมือนตอนนี้กำลังจะมีแสงสว่าง เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีทรายบางอย่างมาชี้นำทางให้คุณหลุดออกจากความเชื่อเดิมๆนะคะ เหมือนแบบอย่ายืนหยัด อย่าปิดกั้น อย่าปิดกั้น อย่าปิดกั้นตนเองที่จะแบบตื่นขึ้นน่ะ ตื่นขึ้นของเฟิร์นหมายถึงการตื่นรู้เนาะ การตื่นรู้ การเข้าใจเรื่องที่แบบคุณเจอปัญหาอยู่ตอนเนี้ย แต่ละการตื่นอ่ะ มันจะแบบตื่นไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีการแบบตื่นแล้วตื่นเลยอะไรเงี้ย เฟิร์นคิดว่ามันจะค่อยๆปลดล็อกไปทีละเรื่อง บางคนคุณอาจจะตื่นรู้ในเรื่องของความรัก บางคนคุณอาจจะตื่นในเรื่องของการเงิน หรือบางคนคุณอาจจะตื่นในเรื่องของแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ได้นะคะ แล้วก็ เพียงคุณแบบกล้าหาญและตระหนักรู้เพียงพอที่จะคิดนอกกรอบ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอเพียงคุณเป็นคนกล้าหาญและตระหนักรู้เพียงพอ อุ๊ย ไฟดับ แป๊บนึงนะคะทุกคน ที่จะคิดนอกกรอบ นอกเหนือไป จากสังคมที่คุณอยู่อ่ะ สมมุติก่อนหน้านี้เราใช้แบบชีวิตเดิมๆเลยใช่ไหม เราใช้ชีวิตตามกรอบที่แบบคนทั่วไปเขากำหนด กรอบตามเพื่อนอะไรเงี้ย ต่อจากนี้ไปอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบ เหมือนคุณจะต้องแบบ เปลี่ยนใหม่อ่ะ เปลี่ยนใหม่ออกจากกรอบ ออกจากความเชื่อเดิมๆ ความกลัวเนี่ยแหละ มันจะทำให้แบบ คุณ เหมือนแบบ มันเป็นสิ่งที่ปิดกั้นคุณอยู่ แล้วก็ เหมือนกล้าที่จะแตกต่าง เหมือนกล้าที่จะแตกต่าง อย่าไปกลัวแบบ อย่าไปกลัวว่าแบบคุณทำแบบนี้ คุณแบบจริงๆแล้วว่าเฟิร์สมองว่าคุณแบบไม่เหมือนใครอยู่แล้ว คุณเป็นคนที่แบบ กล้าที่จะคิดนอกกรอบ แต่บางทีอะ บางพลังงานละกัน บางพลังงานอาจจะอยู่แค่ในความคิด แต่ยังแบบไม่ได้กล้า take action อะนะ ตอนเนี้ย ขอให้คุณมั่นใจ มั่นใจและเชื่อมั่นในตนเองว่าคุณมีแบบ power มากพอ คุณมีแบบเป็นคนที่มีของอะนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอ่านไปอีกอะ มันจะเหมือนแบบเป็นคำพูดแบบซ้ำๆนะ เฟิร์สคิดว่าแค่นี้ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจแล้ว แล้วก็ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาใบนี้ก่อนดีกว่า ใบนี้ก็ Goddess of Dream เป็น เขาเรียกอะไรอะ เทพธิดาแห่งความฝัน เทพธิดาแห่งความฝันนะคะ Vision Intuition Receptivity ไพ่ใบนี้ให้เห็นถึงอนาคตของคุณ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงช่วงเวลาการรับรู้โดยสัญชาตญาณที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณ พลังจิตของคุณกำลังเพิ่มขึ้น อาจจะมีการยกระดับจิตในช่วงเนี้ย ผ่านทางความฝันก็ได้ มีการเคลียร์บางสิ่งบางอย่าง เคลียร์เรื่องที่คุณติดอยู่ผ่านทางความฝัน ครูรู้ของคุณน่ะ จะมาบอกผ่านทางความฝันว่าคุณติดเรื่องอะไรอยู่ แต่ว่าถ้าแบบว่าคุณช่วงนี้คุณไม่ฝันเลย และจำฝันอะไรไม่ค่อยได้ ลองแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลองเหมือนตั้งจิตอธิษฐานเนาะ ก่อนนอน แบบว่าขอให้ครูรู้ว่าเหมือนแบบ แบบเหมือนข้าพเจ้าลูกติดอะไรอะไรเงี้ย ขอให้ครูรู้บอกผ่านทางความฝันทีอะไรเงี้ย ของเฟิร์สก็จะเคยเจอเรื่องเงิน เรื่องความโลภ เรื่องความโลภอะไรเงี้ย แบบเหมือนแบบ ถ้าเล่าความฝันมันก็จะยาวเนาะ เหมือนแบบเรื่องความโลภนั่นแหละ เกี่ยวกับเรื่องเงินเลย ทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย เรายังติดเรื่องนี้อยู่ เรายังเหมือนมีความขาดแคลนอยู่ อะไรเงี้ย นะคะ ลองแบบไขดูกับความฝันตนเอง แล้วก็ และคุณจะได้รับคำแนะนำที่สำคัญเกี่ยวกับพลังงานปัจจุบันและเหตุการณ์ในอนาคต ข้อมูลสร้างแรงบันดาลใจและแนวคิดใหม่ๆ จะเป็นของคุณ เมื่อคุณเริ่มเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ ให้จิตวิญญาณเขาเรียกอะไรนำทาง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ ความสามารถในการเปิดใจรับข้อความจาก จักรวาล จากอะไรก็ตามเนาะ จากพลังงาน จะจุดประกายวิสัยทัศน์ในอนาคตของคุณ และช่วยให้คุณมองเห็นผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้มากขึ้น นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความสำเร็จอ๋อโอเค พอเข้าใจแล้ว ทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะเฟิร์สคิดว่าทุกคนจับใจความเก่งมาก จริงๆ จากที่แบบอ่านมาหลายๆคลิปอะไรเงี้ยเฟิร์สตอนแรกอะเฟิร์สก็มีความกังวลเนาะว่าเอ้ยทุกคนจะเข้าใจไหม แต่ทุกคนอะแบบ คือแบบเข้าใจ กันหมดเลยอะนะคะ บางคนแบบจับใจความเก่งมากนะไพ่ใบนี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของ เขาก็บอกประมาณว่าแบบ เหมือนให้คุณเปิดใจรับข้อความไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Angel Number ก็ได้นะเปิดใจเรื่องของจักรวาลเดี๋ยวนี้ เฟิร์สมองว่าคุณเข้าใจแล้วคุณไปไกลกันหมดแล้วอะในเรื่องของแบบเรื่องของสายพลังงานจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูถ้าสมมุติว่าบางคนที่เข้ามาฟังคลิปเนี้ยแล้วคุณยังเหมือนปิดกั้นกับสิ่งพวกนี้อยู่คิดว่าเฮ้ยมันไม่มีจริงหรอกมันพิสูจน์ไม่ได้ลองก่อนลองก่อนอย่าเพิ่งไปปิดความเชื่อเหล่านั้นอย่าเพิ่งไปคิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างเช่นอะคุณกำลังแบบอยากจะมีธุรกิจอะไรเงี้ยอยากจะทำธุรกิจ100 ล้านคุณอยากจะแบบmanifest ได้อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปปิดกั้นว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้จริงหรอกหรืออะไรประมาณนี้ค่ะให้ลองดูก่อนแล้วลองเชื่อมั่นตนเองก่อนเชื่อในของเก่าของเดิมเชื่อในแบบพรสวรรค์ของตนเองก่อน แล้วค่อยตัดสิน แล้วก็ใบนี้นะคะ บอกว่า แนวคิดอันสวยงามและสร้างแรงบันดาลใจล่องลอยไปตามเส้นทางแห่งแสงสว่างรอจังหวะที่เหมาะสมที่จะเข้ามาในจิตใจและหัวใจของคุณแนวคิดอันยอดเยี่ยมที่เกิดจากจิตวิญญาณของคุณจะเติบโตและเบ่งบานหากคุณปลูกฝังมันเก็บไว้ให้ปลอดภัยในโลกภายในของคุณจนกว่าจะพร้อมที่แสดงออกมาในโลกภายนอกของคุณช่วงเวลาแห่งความสำเร็จและความสำเร็จอันยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึงกำลังจะตามมา อุ๊ยอันนี้แบบชัดเจนแล้วก็ตรงตัวมากเลยอะเหมือนแบบเหมือนตอนนี้เหมือนช่วงเป็นช่วงเวลาที่แบบเหมือนคุณอาจจะแบบจินตนาการหรือว่าคิดหรือว่าวางแผนกระทำสิ่งต่างๆอะเหมือนแบบทำให้เขาเรียกอะไรอะ ภายในอะจัดการภายในของเราอะให้มันดีแล้วเดี๋ยวแบบมันแล้วเราก็ พร้อมที่จะแสดงออกมาแล้วก็ความสำเร็จของคุณอาจจะตามมา เอาจริงๆอะ อันเนี้ยมันเข้าใจอยู่แล้วเนาะพอเฟิร์สมาสรุปเฟิร์สงงเองเลยโอเคทุกคนตอนนี้นะคะ24นาทีเราจะ ส่งท้ายด้วย อันนี้ละกัน Wisdom Hafiz Wisdom to Hafiz Oracle Wisdom of Hafiz ขอ3ใบค่ะขอ3ใบให้กับพี่ๆ ใบแรกนะคะ Pause for reflection หยุดเพื่อการไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างเหมือนแบบตอนนี้ถ้าวิ่งวุ่นอยู่กำลังวุ่นวายกับชีวิตอยู่อะไรเงี้ยลองหยุดสักพักหนึ่งลองพักก่อน ไตร่ตรองบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณจะตัดสินใจได้เป็นอย่างดี Protect your boundaries นะคะ ก็คืออันนี้ก็เป็นการปกป้องขอบเขตของคุณ พื้นที่ส่วนตัวของคุณ คุณจะต้องมี ถ้าสมมุติแบบก่อนหน้านี้มีการแบบเปิดรับไปหมดเลย ช่วงเวลาไหนฉันว่าง ฉันรับโทรศัพท์เพื่อนทุกคน ให้เพื่อนทุกคนมาบ้านโดยแบบมายังไงก็ได้อะไรเงี้ย คุณจะต้องมีขอบเขต เพราะไม่งั้นอ่ะ มันจะมีเรื่องของการแบบเสียใจภายหลังอ่ะ สมมติเราไม่มีขอบเขตเลยอ่ะ เราให้ใครก็ได้ เราเปิดแบบ open freestyle เกินไป บางทีเนี่ยมันจะเป็นผลเสียต่อคุณภายหลังเหมือนกัน คุณอาจจะมาลำบากใจทีหลังก็ได้นะคะ เหมือนไพ่แบบไพ่เตือนไว้ ใบสุดท้ายค่ะ set your intention เหมือนแบบ จัดการจัดลำดับ ความตั้งใจของคุณ คุณมีความตั้งใจยังไง คุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ ลองแบบเขียนก็ได้ เขียนความตั้งใจของคุณ เขียนเป้าหมายของคุณลงมา ทำแผน สร้างแผนนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย